สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โฟร์ Play Game ครับ และวันนี้คุณผู้ชมครับ ผมพาคุณผู้ชมมาประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ของผมเองในปี สองพันยี่สิบสอง ปลายปีนี้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องปัจจุบันที่ใช้อยู่เนี่ยไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมครับ โอ้โห แบบบางทีเนี่ยอยากจะทำคลิปเกมสวยๆ เกมแรงๆ ทำไม่ได้ครับคุณผู้ชม เครื่องคอมของผมตอนนี้เนี่ยมันเรียกว่าถึงขีดจำกัดในการทำงานของผมเองในหลายๆด้านแล้วนะครับ จริงๆผมจะประกอบคอมใหม่ตั้งแต่ Intel Gen สิบสอง แล้วล่ะนะครับ ตอนนั้นติดอยู่นิดเดียวครับ เงินไม่มี <laughs> บางคนบอกปัญหานี้ใครๆก็ติดครับลุง อ่ะ โอเคครับ และมาถึงวันนี้ Intel Gen สิบสาม แล้ว Ryzen เจ็ดพัน แล้ว ณ วันนี้นะครับ ผมจะสั่งอุปกรณ์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ของผมเนี่ย ผมก็เลยกะว่า งั้นเราหาข้อมูลมาแล้วนะครับ เราจะประกอบเครื่องใหม่แล้ว งั้นทำเป็นคลิปให้ความรู้กับคุณผู้ชมด้วยและกันนะครับ อ่า ให้คุณผู้ชมดูตรงสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์เก่าของผมนิดนึงและกันนะครับ ว่าเป็นสเปคอะไร สำหรับสเปคเครื่องคอมผมปัจจุบันนะครับ มันจะเป็น cpu อี สาม หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ เอาง่ายๆเลยบางคนบอก เอ๊ะ Intel Xeon เนี่ยนะครับ มันเทียบกับอะไร บางคนอาจจะไม่คุ้น ผมเทียบให้ง่ายๆเลย ก็ประมาณ Intel Core ไอ เจ็ด Gen สาม นะครับ ส่วนการ์ดจอเนี่ยเป็น rtx 3090 นะครับ อันนี้ผมเพิ่งซื้อมาตอนช่วงประมาณเท่าไหร่แล้วนะ ต้นปีปะ หรือประมาณปลายปีที่แล้วประมาณนั้นแหละนะครับ ซึ่งผมซื้อจากทางเดว่าการ์ดจอเนี่ยบอกก่อนเลยว่าไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ายังใช้งานได้เหลือ เหลือๆอยู่กับการทำงานผมณปัจจุบันนะครับ ในส่วนของ power supply ก็ยังโอเคอยู่ เคสมีแล้วนะครับ อาจจะไปใช้เคสตัวหนึ่งที่เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะครับ เป็นเคสตัวใหญ่ ก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับ ผมย้ำอีกครั้งว่าไม่มีสปอนเซอร์นะครับ นี่แถบด้านบน ถ้าใครสังเกตเห็นเนี่ย ผมเปิดตั้งไว้เยอะมาก Advice เจ ไอ บี นะครับ Computer and More Banana ไอ ที City แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เป็น Head Daddy นะครับ อันนี้เลยนะครับ ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันครับว่า คลิปนี้ ผมจะพยายามหาราคาที่ดีที่สุด หรือถูกที่สุด หรืออาจจะเป็นร้านที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในเรื่องต่างๆ อย่างเช่นเรื่องประกันเรื่องที่ผมจะสามารถส่งเคลมได้ง่าย ผมจะให้เหตุผลทุกชิ้นเลยว่าชิ้นไหนผมซื้อร้านไหน เพราะอะไรนะครับ คลิปนี้ครับผมเชิญชวนเลยครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย หากคุณผู้ชมบอกว่าร้านนี้มีโปรโมชั่น หรือมีโค้ดส่วนลดที่ถูกกว่า คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และผมลองเอาไป test แล้วว่ามีส่วนลดนี้ใช้ได้จริงกับเว็บนั้นๆจริง ผมจะเข้าไปกดไลค์ให้กับคอมเมนต์นั้นๆด้วย เผื่อที่คุณผู้ชมท่านอื่นๆมาเห็นแล้วเนี่ย จะได้นำโค้ดนั้น หรือว่าเอาช่องทางนั้นเว็บนั้นเนี่ยไปซื้อได้จริงนะครับ คอมเมนต์กันได้รัวๆเลย เริ่มต้นประกอบเครื่องเลยครับคุณผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเอา cpu หลักๆ ดังๆแล้วกันนะครับ ที่จะใช้ประกอบเนี่ยเราก็รู้จักอยู่สองค่ายนั่นแหละนะครับ ก็คือไม่ amd ก็ Intel จริงๆผมดูมาทั้งสองค่ายเลย ผมใช้คำนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ณวันที่ผมทำรีวิวตัวนี้นะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็มี Intel Gen สิบสาม กับ amd Ryzen เจ็ดพัน ตอนแรกผมเล็งไอ้ Ryzen เจ็ดพัน ไว้มานานมากๆ ผมรอมันเปิดตัว และพอเปิดตัวผมก็ว้าวนะ สเปคมันแรงมากๆเลย ตัวนี้คุณผู้ชมนะครับ Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นี่ฮะ สิบหก คอ สามสิบสอง เทรด แรงจริง แต่ คือที่ผิดหวังสำหรับผมนะ ราคามันแรงไปหน่อย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ เมื่อเทียบกับ ไอ เก้า สามเก้าศูนย์ศูนย์ เค ไม่ ผมไม่เอา เค เอฟ นะครับ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมให้ฟัง กลับมาที่ประเด็นเมื่อกี้ก่อน สรุปว่าที่ผมเลือกเป็น Intel Core ไอ เก้า Gen สิบสาม แทน Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที่ไม่เลือกตัวนี้ หนึ่ง ครับ ราคา Ryzen เก้า สูงเกินไป พูดกันตรงๆแล้วกัน สอง ผมต้องใช้ในงานพวก stream ด้วย อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันเนาะ แล้ว stream เนี่ย ตัว Quick Sync หรือว่า iGPU หรือว่าการ์ดจอ on board ที่อยู่ใน cpu ที่เราเรียกกันนั่นแหละ Intel ทำได้ดีกว่าพอสมควรเลย ถ้าผมไม่ได้ stream นะ ผมพูดจริงๆ ถ้าผมไม่ได้ stream และผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน จริงๆ แล้วตัวเลือก Ryzen เก้า เจ็ดเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ย ผมก็มีโอกาสที่จะยังเลือกของมันอยู่นะ ข้อแตกต่างระหว่างตัว เค เอฟ กับตัว K เฉยๆ นะครับ คืออะไร เค เอฟ ถูกกว่าประมาณพันกว่าบาทเลย ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนี้นะครับ อย่างแรกสุด เค เอฟ ไม่มี iGPU นะครับ ตรงนี้เลย แล้วบางคนบอก เอาไม่มี gpu iGPU เนี่ย งั้นก็ไม่ดีสิครับ ไม่เสมอไปนะครับ เพราะว่าถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณเป็นสายเล่นเกมปกติ คุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว iGPU เนี่ยคุณเอาไปทำอะไร คุณมีการ์ดจอแยกแรงๆอยู่แล้ว ตัว K เฉยๆที่แพงกว่าเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นเสมอไปนะครับ ผมบอกตรงนี้เลย แต่ผมเนี่ยถึงแม้จะมีการ์ดจอแยกที่เป็น rtx 3090 แล้ว ยังไงผมก็ยังต้องการตัว iGPU อยู่ เพื่อที่จะเวลาเอามา stream นะครับ จะได้แยก encoding ด้วย iGPU เลยทีเดียวนะครับ ประมาณนั้น อีก trick หนึ่งถ้าเป็นเป็นสายตัดต่อเนี่ย ตัว Quick Sync ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็น Adobe Premiere Pro Sony Vegas นะครับ iGPU ช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน อ่า ผมย้ำตรงนี้เลยนะครับ งั้นสรุปเลย ตรงนี้ cpu ผมเลือกอะไรนะครับ ผมเลือกเป็น ไอ เก้า สามเก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าแล้วเนี่ยว่าเราต้องการ cpu ตัวไหน เราก็ต้องไปเลือกเมนบอร์ดกับ ram นะครับ ซึ่งที่ผมให้เลือกก่อนนั่นก็คือเมนบอร์ดก่อน วิธีการดูนะครับ ตรงนี้ไม่ยากเลย เราดูซ็อกเก็ตของมันนี่ฮะ พวกเว็บซื้อขายพวก cpu พวกนี้มันอธิบายหมดนะครับ ต่อให้เป็น C Intel หรือ amd เขาอธิบายหมดนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ถ้า ไอ เก้า สามเก้าศูนย์ศูนย์ เค เนี่ย จะบอกว่าเป็นซ็อกเก็ตหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ อ่า เป็นซ็อกเก็ตหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เราก็เอาซ็อกเก็ตหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่แหละไป search เมนบอร์ดต่อนะครับ ผมกลับมาที่เว็บของ Advice อีกครั้งหนึ่ง Computer Hardware ดี ไอ วาย แล้วก็เมนบอร์ด ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ มันจะมีหลายบอร์ดมากๆนะครับ หลายบอร์ดมากๆเลย ซึ่งณวันนี้ถ้าเป็น Intel Gen สิบสาม เนี่ยนะครับ เนี่ยมันใช้ Intel หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตรงนี้เลยนะครับ และมันจะพ่วงต่อของ Intel นะครับ ของ Intel ก่อนนะ มันจะมีให้เลือกระหว่าง ram ดี ดี อาร์ สี่ กับ ram ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ถ้าใครที่ประกอบเครื่องใหม่ แล้วคิดว่ามีงบระดับหนึ่ง ผมสรุปรวบยอดเลยแล้วกัน ผมไปหาข้อมูลมา ถ้าคุณงบถึง ผมแนะนำว่าให้ใช้ ดี ดี อาร์ ห้า ไปเลย เพราะว่าตอนนี้ ดี ดี อาร์ ห้า มันก็ขยับตัวราคาลงมาเล็กน้อยแล้ว ผมใช้คำว่าเล็กน้อยแล้วนะครับ และหลังจากคลิปนี้ออกไป ผมคิดว่าก็น่าจะขยับลงอีกมาอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครมีเครื่องเก่าอยู่ และอยากใช้อุปกรณ์เครื่องเก่า ram ดี ดี อาร์ สี่ ถามว่าน่าเกลียดไหม ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แต่ประมาณนั้น แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยเป็น ram ดี ดี อาร์ สาม ผมก็เลยต้องยกเครื่องใหม่ และผมยอมยกเครื่องเป็น ram ดี ดี อาร์ ห้า ไปเลยนะครับ ประมาณนั้น แล้วมาต่อตรงที่รายละเอียดตรงนี้นิดนึง
Okay.
คุณผู้ชมเห็นในวงเล็บไหมครับ ตรงเนี้ยหลังจากข้อความ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย มันจะมี เอช หนึ่งหกศูนย์ เอช หกเจ็ดศูนย์ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ แซด หกเก้าศูนย์ ตรงนี้คืออะไร เมนบอร์ดมันก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าหลาย segment หลายระดับอะนะครับ ซึ่งถ้าเป็นบอร์ดตัวแพงๆของ Intel ที่ผมจะประกอบณวันนี้เนี่ย ก็ต้องเป็นเมนบอร์ดตัว Z นะครับ เป็น แซด เจ็ดเก้าศูนย์ รองลงมาคือ หกเก้าศูนย์ เป็นของเมื่อตอนสำหรับตอนที่เป็น Intel Gen สิบสอง เปิดตัวใหม่ๆ มันจะเป็น แซด หกเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกบอร์ดประหยัดลงมาหน่อยก็จะเป็นบอร์ด บี หกหกศูนย์ แล้วก็ H ตามลำดับ ต่างกันที่ยังไง ต่างกันที่ฟีเจอร์ของบอร์ดนะครับ และต่อมานะครับ นั่นก็คือลองเทียบ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ กับ แซด หกเก้าศูนย์ กันบ้าง หลายๆคนตรงเนี้ยอาจจะมีข้อสงสัยแล้ว เอ๊ะ เห็น แซด หกเก้าศูนย์ เนี่ยมันก็ราคาดีกว่านะ ถึงแม้มันจะออกมา มาก่อน หนึ่ง ปีเนี่ย แต่มีเหตุผลอะไรบ้างที่เราจะใช้ แซด หกเก้าศูนย์ และมีเหตุผลอะไรบ้างที่เราใช้ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมทำการรวบรวมมาด้วยตัวเอง แล้วก็สรุปแบบคร่าวๆนะ จริงๆมันละเอียดกว่านี้เยอะมากๆนะครับ ผมแนะนำให้หาความรู้เพิ่มเติมด้วย แต่สำหรับผมเอง ถ้าคุณต้องการเมนบอร์ดที่ใช้สำหรับ พี ซี ไอ อี Gen ห้า ผมใช้คำนี้เลยครับ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ คุณต้องไปบอร์ด แซด เจ็ดเก้าศูนย์ เท่านั้น เพราะบอร์ด แซด หกเก้าศูนย์ ยังไม่รองรับ แล้วบางคนบอกเหมือนผมเนี่ย ซื้อไปทำไมอ่ะ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ ณ วันนี้นะ ยังไม่มี เอ เอส ดี ที่ออกมาจำหน่ายแบบเป็นทางการสำหรับคอน sumer แบบผมเลย ซื้อไปทำไม แน่นอนครับ ผมซื้อเผื่อไว้ก่อน ณ วันนี้ เอ เอส ดี ที่เป็น เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี เนี่ยยังเป็น สี่จุดศูนย์ อยู่เลยที่แรงๆที่แบบพวก หกพัน กว่าๆ เจ็ดพัน กว่าๆเนี่ย อันนั้นคือ สี่จุดศูนย์ นะครับ แต่เอา สี่จุดศูนย์ ไปเสียบในช่อง ห้าจุดศูนย์ ได้ไหม ได้นะครับ แต่ผมตั้งใจไว้แล้วว่าวันที่ เอ เอส ดี ที่เป็น พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ ออกเนี่ย ผมจะซื้ออีกตัวหนึ่งอย่างแน่นอน เอามาลง Windows ผมก็เลยต้องเลือกบอร์ดที่เป็น แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ไว้ก่อน ณ วันนี้นะครับ หลังจากที่เราเปรียบเทียบบอร์ด Intel แซด เจ็ดเก้าศูนย์ กับ แซด หกเก้าศูนย์ ที่เป็น ดี ดี อาร์ ห้า ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่ะ แล้วคราวนี้เรามาพูดถึงบอร์ดพวก บี หกหกศูนย์ เอช หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ บี ห้าหกศูนย์ แบบภาพรวมกันบ้างดีกว่า แล้วคราวนี้บอร์ดพวกนี้ถ้าบางคนเนี่ยเอาง่ายๆเลย มันก็ถูกลงมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ ตามลำดับลงมาเนี่ย อ่ะ โดยสรุปเลยคุณผู้ชม หนึ่ง ถ้าคุณไม่ได้ โอ ซี สอง คุณไม่ได้เชื่อมต่ออะไรเยอะขนาดนั้น สาม คุณไม่ได้ต้องการต่อพวก เอ เอส ดี Hard Disk เยอะมาก คุณมีอาจจะมี เอ เอส ดี หนึ่งตัว Hard Disk แค่หนึ่งตัวอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วพวกบอร์ดที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยที่ผมทำไฮไลท์ไว้เนี่ยนะครับ เอช หนึ่งหกศูนย์ เอช หกเจ็ดศูนย์ หรือว่าตระกูล B เนี่ยสำหรับ Intel Core Gen สิบสอง กับ Gen สิบสาม ของผมนะตอนนี้นะ ผมบอกได้เลยครับว่าไม่จำเป็นต้องเล่นบอร์ดแพงๆ เอาล่ะ ประมาณนี้เราพูดถึงเรื่อง cpu ไปแล้ว เมนบอร์ดไปแล้ว ram นะครับ มันก็มาต่อที่ ram นะฮะ ซึ่ง ram ของผมตัวนี้เป็น Intel Gen สิบสาม ย้ำอีกครั้งหนึ่ง รองรับทั้ง ดี ดี อาร์ สี่ และ ดี ดี อาร์ ห้า แต่ผมจะประกอบเครื่องใหม่เป็น ดี ดี อาร์ ห้า เลย เรามาดูกันครับว่าตรงนี้ RAM for pc เนี่ย นี่ครับ ผมเลือกเป็นบัส เจ็ดพันสองร้อย แล้วเราควรจะเลือกบัสอะไรดี ยังไงดี ตรงนี้ถ้าเอาแบบง่ายๆเลย พื้นฐานคืออ้างอิงจากเมนบอร์ดอีกแล้วคุณผู้ชม เห็นไหม มันจะกลับไปในเรื่องเมนบอร์ดอยู่เสมอนะครับ เรากลับมาที่เมนบอร์ดคุณผู้ชม แล้วเราก็มาดูเลยครับว่า ram ที่เราเลือกประเภท ram นะครับ บัสที่เราเลือกเมนบอร์ดนั้นรองรับหรือเปล่านะครับ ในกรณีนี้ของผมเป็น แซด เจ็ดเก้าศูนย์ เป็น ram ดี ดี อาร์ ห้า นี่ครับ แล้วก็มีรองรับบัส เจ็ดพันสองร้อย อยู่ งั้นโอเค เลือกบอร์ดตัวนี้ได้ เลือก ram บัส เจ็ดพันสองร้อย ได้นะครับ ประมาณนี้เลย จริงๆมันมีเรื่อง ซี แอล เรื่องอะไรอีกนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นลึกลึกมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ผมขออนุญาตข้ามไปแล้วกัน และแน่นอนคุณผู้ชม ผมก็ต้องเปลี่ยนชุดระบายความร้อนด้วย เพราะว่าตัว ไอ หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เค เนี่ย มันไม่แถม sink มาแล้วเดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชม cpu โคตรแพงแล้วไม่แถม sink ด้วย โอ้โห แน่นอนครับ เราก็ต้องมาเลือกชุดระบายความร้อน ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ Cooling System ในเว็บ Advice นะครับ และผมเลือกเป็น cpu Liquid Cooling นี่นะครับ ก็คือระบายความร้อนด้วยน้ำ แต่ถ้าถามว่าเป็นซิงค์พัดลมนะครับ เป็นซิงค์ลม เอาอยู่ไหม ผมไปดูหลายๆรีวิว เอาจริงๆ ถ้าคุณใช้งานปกติเนี่ย มันเอาอยู่ ผมพูดได้เลยมันเอาอยู่นะครับ ใน ในกรณีถ้าคุณติดตั้งชุดระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนผม ตรงนี้ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ย มันจะมีน้ำเปิดกับน้ำปิด แต่ถ้าที่เห็นแบบนี้เนี่ย เราจะเรียกว่าน้ำปิดนะครับ ผมจะแนะนำแบบง่ายๆเลย มันก็จะอ้างอิงถึงตัว cpu อีกนั่นแหละคุณผู้ชม อย่างเช่นตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้แล้วกันนะ ของ Tsunami เนี่ย เราควรดูอะไรบ้าง เราควรดูว่ามันรองรับ Socket cpu แบบไหนบ้าง อ่า นี่ง่ายๆเลย อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยครับ ถ้าคุณซื้อ Intel มันก็จะรองรับ Socket ที่เป็น สองพันสิบเอ็ด หนึ่งสามหกหก หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ก็คือ หนึ่งหนึ่งห้าห้า หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง อะไรก็แล้วแต่ มันก็จะรองรับหมด แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แน่นอนของผมเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็แสดงว่าตัวนี้ก็คือรองรับนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น amd ว้าว
Okay.
All Platform ไม่ธรรมดาแฮะ อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่สองที่ผมแนะนำที่ที่จะต้องดูก็คือเรื่องของการรับประกัน ตรงนี้ผมให้คุณผู้ชมดู ถ้าสังเกตดีตัวพันกว่าบาท ตัวพันกลางๆ ตัวพันปลายๆ หรือ สองพัน ปลายๆ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะประกัน หนึ่ง ปีที่เมาส์ผมเห็นไหมครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยเนาะ คือถ้าสมมุติว่าคุณใช้ใช้ไปแล้ว อย่างเช่นเข้าปีที่สองหรือเข้าปีที่สามแล้วบอกว่าเนี่ย อะไรเนี่ยชุดน้ำเริ่มมีปัญหา เริ่ม เริ่มเสีย หรือว่าพัดลมมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ตัวประกันเนี่ยมันเป็นตัวชี้บ่งได้อย่างหนึ่งว่า ก็เขาทำวิจัยออกมาแล้วอะว่าราคาประมาณนี้วัตถุวัตอ่าวัสดุประมาณนี้เนี่ย มันก็อยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ปีนี่แหละนะครับ แล้วถ้าเราลองเพิ่มงบหน่อยจาก หนึ่งพัน ต้นๆ หนึ่งพัน กลางๆ เนี่ย ถ้า สองพัน ต้นๆ แล้ว จะเริ่มมีประกัน สอง ปีมาให้เห็น แล้วขยับขึ้นมาอีก คุณผู้ชมขยับขึ้นมาอีก นี่ ตัวนี้ สามพัน กลางๆ นี่โหดมาก ASUS มีประกัน หก ปี อันนี้คือถามผมนะ ผมว่าราคาดีนะเนี่ย นี่ตัวนี้ประกัน หก ปีอะ ราคาแค่ สามพัน กลางๆ เอง และเรื่องที่สามที่จำเป็นมากๆ สังเกตดีๆ หม้อน้ำนะครับ สำหรับตัวระบายความร้อนด้วยชุดน้ำเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าแบ่งตามขนาดของพัดลม พัดลม หนึ่ง ตัว พัดลม สาม ตัว หรือพัดลม สอง ตัว มันมีผลยังไงครับ ตรงนี้มันจะไปโยงถึงเรื่องของเคส อ่ะ เคส คุณนึก คุณผู้ชมนึกถึงภาพเคส อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเคสขึ้นมาสักตัวแล้วกัน ภาพนี้ชัดเลย ถ้าเราสังเกตดีๆ ตรงนี้เนี่ย ด้านหน้าเคส คุณผู้ชมเห็นไหม มันมีพัดลม สาม ตัว ด้านหลังเคส มีพัดลม หนึ่ง ตัว และด้านบนตรงนี้เรายังไม่ทราบ จนกว่าเราจะไปดูสเปคของมัน ว่าพัดลมตรงนี้ ถ้าดูจากภาพเนี่ยผมเดานะ น่าจะได้พัดลมสัก สอง ตัวนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมตัดสินใจจะซื้อจริงๆ คุณผู้ชมต้องดูให้ละเอียด ดูให้ละเอียดในที่หมายความว่ายังไง ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมตัดสินใจแล้วว่าเอาตัวหม้อน้ำติดด้านบน ด้านบนคือตรงนี้นะครับ ติดด้านบนเพื่อที่จะเป่าลมขึ้น คุณผู้ชมต้องดูสเปคของเคสให้ดีๆ หรือใครที่มีเคสเดิมอยู่แล้ว ต้องดูให้ดีๆนะครับ ว่าตำแหน่งที่คุณจะไปติดหม้อน้ำ สามารถติดได้เพียงพอหรือเปล่า ตอนแรกคุณผู้ชมตั้งใจว่าจะติดข้างบน แล้วพอไปไปมาๆ พอคุณผู้ชมไปซื้อมาจริงๆเนี่ย คุณผู้ชมดูไม่ละเอียด สรุปว่าติดได้แค่สองตอน ทำยังไงครับ มันมีอยู่สองวิธีครับ ถ้าไม่เปลี่ยนหม้อน้ำ ก็ต้องเปลี่ยนเคส โอ้โห ยุ่งยากเลย คราวนี้ ผมเลยบอกว่าการเลือกหม้อน้ำเนี่ย จำนวนตอนเนี่ย เข้าใจนะว่าสามตอนเนี่ย ยัง ยังไงเนี่ย โดยภาพรวมนะครับ ก็ต้องดีกว่าสองตอนอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ว่า โอ้ ฉันจะเอาสามตอนอย่างเดียวอะนะครับ ฉันจะเอาสามตอนเท่านั้นอะ คุณผู้ชมมาดูที่เคสด้วยนะครับ ว่าเคสของคุณผู้ชมเนี่ยรองรับหรือเปล่า <laughs> แล้วคุณผู้ชมจะติดตรงไหน แล้วบางคนบอกว่าเหมือนเคสตัวเนี้ย สมมติว่าซื้อสามตอนมาแล้ว ติดด้านบนไม่ได้ก็ติดด้านหน้าสิครับ ยังไม่เสมอไปอีกนะคุณผู้ชม เพราะว่า กลับมาที่ภาพตรงนี้กัน คุณผู้ชมสังเกตดีๆ เดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดู ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ย มันจะมีความหนาอยู่สองช่วง หนึ่ง ความหนาของพัดลมตรงนี้ที่เมาส์ผมเนี่ย สอง ความหนาของหม้อน้ำ ถ้าเคสบางตัวเนี่ย มันจะมีตรงนี้ นี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหม ที่ปิดตัว power เนี่ย ตรงเนี้ย เอาไว้เก็บ power ไว้เก็บตรงนี้ด้านล่างเนี่ย ถ้าเขาไม่เซาะร่องเอาไว้ให้เรารองรับสำหรับติดตั้งหม้อน้ำเนี่ย บางทียัดลงไปไม่ได้ ผมใช้คำนี้นะ ยัดลงไปไม่ได้ พอยัดลงไปไม่ได้ ก็เหมือนเดิมกลับมาที่ปัญหาเดิมอะครับ ไม่เปลี่ยนเคสก็ต้องเปลี่ยนชุดระบายความร้อนอีก <laughs> ปัญหาใหญ่จริงๆนะครับ ตรงนี้โดยสรุปเลย ในเรื่องของจำนวนตอนของหม้อน้ำ มันจะโยงถึงเรื่องของเคส ให้ดูดีๆก่อน ว่าเคสของเรารองรับหม้อน้ำกี่ตอนนะครับ พูดกันมาถึงยาวเฟื้อยเลยนะครับ ไปกันต่อ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งเหนื่อย ผมเองยังไม่เหนื่อยเลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าอาจจะยาวหน่อย แต่หลังจากดูคลิปนี้แล้ว ผมมั่นใจว่าหลายๆคนจะเลือกสเปคสำหรับประกอบคอมได้อย่างแน่นอน เอาล่ะครับคุณผู้ชม หนึ่งในสิ่งสำคัญของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกชิ้น ผมจะเข้าทุกชิ้นเลยนะ คือไฟเลี้ยง เมื่อพูดถึงไฟเลี้ยงแน่นอนครับ มันจะมาถึงเรื่องของ power supply เรื่อง power supply เนี่ยมันพูด โอ้โห เอาจริงๆนะ ยาวมากๆ แล้วก็มีหลายๆช่องพูดได้ดีมากนะครับ แต่ผมพูดในสไตล์ของผมแล้วกันนะครับ แบบภาพรวม ผมย้ำว่าภาพรวม เพราะไม่งั้นมันยาวโคตรๆนะครับ น่าจะเป็นคำถามค้างคาใจใครหลายๆคนว่า สเปคประมาณนี้ มีอุปกรณ์ประมาณนี้ ใช้ power supply เท่าไหร่ดีครับ อ่า ตรงนี้แหละเป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตใช้เว็บนี้แล้วกันนะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าเราพูดกันแบบด้วยประสบการณ์เนี่ย จริงๆเราเห็นสเปคประมาณนี้เรารู้แล้วว่า power supply ประมาณนี้ไหวไม่ไหว แต่บางคนเนี่ย เอ้าแล้วผม จะรู้ได้ไงอะลุงผมไม่เหมือนลุงอะก็ต้องใช้ตัวช่วยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือเว็บนี้ผมจะทิ้งลิงก์เว็บนี้เนี่ยไว้ด้านใต้คลิปนะครับ วิธีการใช้งานเว็บนี้ง่ายมากๆ เนี่ยเราเข้ามาเราเลือก cpu ก่อน cpu แน่นอน เราใช้งานคอมพิวเตอร์คอน sumer ปกติเนี่ยมี cpu แค่หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ของผมเป็น i เก้า สามเก้าศูนย์ศูนย์ เค พิมพ์ไปเลยนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นช่องว่าง เราพิมพ์เข้าไปเลย เรามีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างเลือกเลือกไปเลยนะครับคุณผู้ชมง่ายๆ ตรงนี้แหละ แล้วก็มากดที่ calculate เนี่ยโหลดจำนวนวัตต์ของเครื่องเราเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปด วัตต์ เขา recommend นะครับ หรือว่าต้องการ power ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด วัตต์ เห็นไหมครับ ก็คล้ายๆกับตอนแรกที่ผมบอกนั่นแหละว่าสเปคของผมเนี่ยประมาณ แปดร้อย วัตต์ขึ้นไปก็เพียงพอแล้ว อ่า ง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับ เอาสรุปง่ายๆว่าใครจะจัดเครื่องสเปคประมาณไหนก็มาใส่สเปคในประมาณนี้แล้วก็กด calculate นะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่าต้องใช้วัตต์ประมาณเท่าไหร่ ของผม แปดร้อย กว่าวัตต์ก็เพียงพอใช่ไหมครับ แล้วอย่างที่สอง พอร์ตการจ่ายไฟ โดยเฉพาะการ์ดจอ เออ คืออะไร การ์ดจอแต่ละคนเนี่ยมันจะมีช่องการจ่ายไฟไม่เหมือนกัน อ่ะ เอาตัวบนๆนะคุณผู้ชม เอาตัวบนๆ อันนี้เป็น สามศูนย์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ กับ สามศูนย์ห้าศูนย์ แล้วกัน ผมเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆ อันนี้คือ สามศูนย์ห้าศูนย์ ดูที่เมาส์ผมนะ ภาพมันถ้าเล็กไปต้องขออภัย อ่ะ ผมขยายให้ดูเลย อ่า ตรงนี้เห็นชัดเลยครับ สามศูนย์ห้าศูนย์ ไฟเลี้ยง แปด พิน แค่หนึ่งหัว ถ้าการ์ดจอตัวใหญ่ๆ สามศูนย์เก้าศูนย์ เห็นไหมครับว่าต้องใช้ไฟเลี้ยง แปด พิน ถึง สอง หัว หรือว่าบางคนบอกเรียกว่า สอง ชุด นั่นเองนะครับ นี่คือความแตกต่างข้อที่หนึ่ง แล้วมาเอาไฟเลี้ยงนี้มาจากไหนล่ะครับ แน่นอนไฟเลี้ยงตรงนี้ก็มาจากตัว power supply ของเรานั่นแหละครับ คุณผู้ชม เห็นไหม อ่ะ ตรงนี้คือถึงจุดแล้วนะ หรือถ้าใครที่แบบ โห เล่นตัวแรงๆล่าสุดเลยครับ rtx สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นี่ผมให้คุณผู้ชมดูอีก rtx สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มันก็จะเป็นไฟเลี้ยงอีกแบบนึงอีกครับ เนี่ยเป็นพอร์ตแบบใหม่ของทาง nvidia เนี่ยนะครับ เนี่ยเป็น เป็นพอร์ตแบบใหม่ขึ้นมาอีก ซึ่งถ้าคุณซื้อ power supply ที่ไม่รองรับหัวนั้นๆ หรือไฟจำนวนหัวไฟเลี้ยงไม่เพียงพอเนี่ย แน่นอนครับ <laughs> ต้องซื้อใหม่ คุณผู้ชม นะครับ เพราะว่าทำไงได้อะ มัน ผมไม่แนะนำเลยนะที่เอาพอร์ตอื่นๆ ไฟเลี้ยงอื่นๆ มาแปลงให้ตรงกัน ให้ ให้ ให้รองรับเนี่ย อันนั้นผมไม่แนะนำเลยนะครับ อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ ถ้าเป็น power supply ที่รองรับมาจากโรงงานเนี่ย จะดีที่สุด ผมใช้คำนี้เลยครับ จะดีที่สุด การ์ดจอของเราต้องการพอร์ตการเชื่อมต่อแบบไหน เราก็มาเลือกกัน อย่างเช่น ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน power supply คุณผู้ชมดูตรงนี้ ถ้าสำหรับการ์ดจอนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่า พี ซี ไอ อี Power Connector ตรงนี้ หกบวกสอง ก็คือ แปด เขาเรียกว่า แปด พินนั่นแหละครับ มันเป็น หกบวกสอง เนอะของการ์ดจอ คูณ หก Connector แสดงว่ามีหัว แปด พิน ผมเรียก แปด พินเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ พี ซี ไอ อี Power เนี่ย แปด หัว ซึ่งถ้าใช้ rtx สามศูนย์เก้าศูนย์ มันต้องการแค่ สอง หัวก็พอ หรือว่าบางรุ่น บางรุ่นเลยนะ เหมือนของผมเอง ไอตัวที่ใช้อยู่เนี่ย rtx สามศูนย์เก้าศูนย์ ตัวของผมเนี่ย มันใช้ถึง สาม หัว มันก็เพียงพอไงครับ ประมาณนั้น เอาล่ะ อะไร เราไล่กันอีกครั้งหนึ่ง cpu ไปพูดไปถึงไปแล้ว Mainboard พูดถึงไปแล้ว ram พูดถึงไปแล้ว การ์ดจอ ก็พูดถึงไปแล้ว Power Supply หรือ พี เอส ยู ก็พูดถึงไปแล้ว เคสจริงๆ เคสเราก็พูดรวมๆไปแล้ว ตอนถึงชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ หม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็พูดถึงไปแล้วเหมือนกัน คราวนี้ มันยาวมากเลย ผมขอพูดตรงนี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้นะครับ จบแค่ตรงนี้นะ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าน่าจะยาวจริงๆแล้วล่ะ ผมขอนำหลังจากนี้ไปอยู่ part สอง